ครับขณะนี้ก็ ญาติพี่น้องกันมาเยอะนะครับกับครอบครัว ว่าที่ ฮายีซุเบียนะซุเบีย เขาเห็นว่าณขณะนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับประชาชนก็เริ่มเข้ามาทยอยทยอยนะครับมาส่ง ลูกหลานมาส่งฮายีนะครับ ญาติพี่น้อง เกือบจะเต็มอาคารนะครับ ก็ถือว่า ประมาณสัก เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเป็นช่องว่างอยู่ ก็ถือว่าอาคารนี้เป็นโดมนะครับ มีพัดลมเรียบร้อยครับตอนนี้กลางวันเวลาแปดโมง เอ่อยี่สิบนาทีแล้วอากาศคง ยังไม่ร้อนอยู่นะครับ
นี่นะกินน้ำแต่กินนั้น กินได้แล้วเราเดี๋ยวเนาะ มันตรงนู้นกินยัง
ฮัลโหลโม่ไม่เอาอืม อืมอ๋อ บอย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 หลับนั้นเลยบอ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 ย บอยหน้าเราเปลี่ยนวัน ตัวรับตัวรับ เอาเลยเอาเลยเอา ไหนนางก่อนนะ นั่งลองเล่า ก็โอเคแล้วทีมงานก็เยอะแยะ อืม ต้องใช้แอปมาเนี่ยไม่ต้องนะ เข้าในเลยเข้าในเลยเบียดเบียดเบียดเข้าในเลยอืม เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยครับติดไอ้จังหวะอ่า ก็มาดูลูกหลานนะจะส่งกันเยอะแยะนะครับมาส่ง อ่า ไม่ต้องกลัวนะกล้องนี้เป็นวิดีโอนะครับพูดได้เลย อ๋อชาเย็นเอาเข้ามาถ่ายเลยครับชาเย็น สาว